กราบนมัสการ พระอาจารย์พระมหาทองมั่นสุทธจิตโตที่เคารพอย่างสูง วันนี้ วันพฤหัสบดี ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันที่ 86 ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช 60 ปี บ้านพันหลัง ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 2 สิงหาคม ถึงวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ ใคร่ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ ได้โปรดเมตตาแสดงธรรม แนะนำหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ เพื่อปลูกศรัทธาและเพิ่มพูนสติปัญญาบารมี ของคณะพระโยคาวจรและโยคี ตามสมควรแก่เวลา ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านพระโยคาวจรและโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านพระโยคาวจรและโยคีทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ทุกๆท่าน เอามือลงนั่งตามสบายเนาะ ทุกๆวันขึ้นมา อยากจะเทศเหมือนกัน แต่ไม่มีใครนิมนต์ อันนี้อาจารย์พัชนีนิมนต์ฉลองศรัทธานิดหน่อยเนาะ ไม่เทศมากนะ ฟังเทศหลวงพ่อเยอะๆนะ และวันนี้คุณแม่สมพิษ จัดดอกไม้มาไว้ใหม่ด้วยนะ ของเก่านั้นอยู่ตั้งนานแล้ว มาเริ่มต้นวันนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าพรุ่งนี้มีเทศสด นะ ดอกไม้ไม่มีมันก็ดูโล่งๆ อาจารย์เคยเอาแจกันมาวางนะคุณแม่คงจะมองเห็นเนาะ ก็เลยเอาดอกไม้ที่จัดไว้แล้วให้มาตั้งนะ สวยไหม นะไม่เห็นหนอใช่ไหม เห็นหนอ เห็นแล้วก็สวยนะผิดไหมเห็นแล้วสวยอะ ไม่ผิดหรอกนะ ผิดตอนที่ว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นนะ ตาเราเห็นก็เห็นธรรมดาเห็นก็เห็นหนอ ตากับสีกระทบกันก็เกิดเวทนาใช่ไหม ก็ อีก2 วันก็คงไม่ได้มาแล้วเนาะ เพราะว่า รูปอื่นจะจองไว้หมดแล้ว วันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายที่จะขึ้นมาตรงนี้ ก็ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ มีวันไหนที่อาจารย์ขาดบ้างไหม ไม่มีเลยนะ ตอนเช้าก็ได้ทุกวันไม่เคยขาด ตอนเย็นก็ส่วนมาก 99.9% ก็ได้อย่างน้อยก็30 นาทีนั่งปฏิบัติ มานี่ถามว่าใครใช้ให้มาไหมไม่มีหรอกนะ มองเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรม วันไหนไม่ได้ปฏิบัติมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ถ้าเรา มีความเข้าใจมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ มันก็จะ เป็นผู้ที่ไม่ประมาท สะสมบุญไปเรื่อยๆ แล้วก็มาปฏิบัติกับพวกเราไม่ว่าเป็นพระเป็นโยม ก็ทำให้มีกำลังใจเห็นคนอื่นเขาปฏิบัติ เราก็ปฏิบัติ ที่ห้องมันไม่ค่อยได้เรื่องหรอก ทำได้แต่ไม่ค่อยได้เรื่อง มาอยู่ที่นี่ต่อหน้าหลวงพ่อปารคูสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ สติเราสมาธิรวมได้ง่ายมาก นะฉะนั้นชอบนะปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้ท่านอาจารย์สุทธิมาเป็นเพื่อนนั่งด้วยเกือบทุกเช้า ที่อันนี้ที่กังก็เหมือนกันนะเช้าๆก็ไปนั่งกันที่ตาที่วัดพัทันตะ อาจารย์ก็ลงแบบนี้แหละ พัทันตะก็แถมตอนเย็นตอนค่ำให้ด้วย2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม จะไปนั่งกับโยม ตอนเช้าก็นำเขาสวดปฏิจจสมบัติหลังจากนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนกลางคืนถ้าไม่มี ใครนำแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลก็จะนำ หลังจาก9 โมง 3 ทุ่ม อันนี้ก็ เป็นกิจที่ มันถือว่า เราทำเพื่อบุญของตัวเอง ไม่ได้ทำไม่ให้ใครใช้ อย่างทานที่จะให้เนี่ยเคยได้ยินเนาะ ทานที่ให้คิดเองทำเอง มันได้บุญเต็มร้อยคนอื่นชวน ลดลงมานะ ตอนนี้ที่วัดพระดันตะอาสภารามปกติอาจารย์กับอาจารย์อำนาจก็จะไปช่วยหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่าน วันเกิดของท่านก็คือวันที่ 29 นะปีนี้ครบ 60 ปี 40 พรรษา ท่านพระครูภาวนาวรารังการหรือว่าท่านอาจารย์สมภักดิ์โสระโท ปีนี้ไปไม่ได้จริงๆนะต้องขอใจท่านด้วยแต่ติดตามฟังข่าว ดูกิจกรรมการกุศลที่ทำมีโยคีเข้าประมาณสัก60ท่านได้มั้งนะ แล้วก็มีเทศครูบาอาจารย์ ที่ สายเดียวกันมาเทศ เมื่อวานนี้เป็นของอาจารย์สว่างติขเวโร วัดวิปัสสนาติขวนารามนครราชสีมา วันก่อนก็เป็นอาจารย์สวัย มีหลายครูบาอาจารย์ที่ เราปฏิบัติด้วยกันที่วิเวกอาสมกับหลวงพ่ออาสภะ หลวงพ่อเจ้าวาดก็คัดเลือกมา พูดจะได้พูดเป็นแนวเดียวกัน ใครต้องการที่จะไปฟังต่อก็เข้าไปฟังได้ใน YouTube ก็มี หรือว่าใน Facebook ของวัดพัฒนตาอาสภาราม ก็ลงอยู่ แล้วก็เกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ วันที่ 29 ก็คงจะมีการทำบุญ ฉะนั้นถือโอกาสนี้อาจารย์ไลฟ์สดด้วย เชิญชวนญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน หรือว่าศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระของหลวงพ่อเจ้าวาด อาจารย์สมศักดิ์วัดพัฒนตาอาสภารามก็ไปร่วมงานกันได้นะก็สอบถามรายละเอียดได้ เราอยู่ที่นี่แน่นอนที่สุดปกติก็จะพาญาติโยมปฏิบัติธรรม วันที่ 29 กลับกันหรือยัง พระเรายังไงก็ไปไม่ได้นะครับนะก็ต้องปฏิบัติอยู่ที่นี่ แล้วก็ปีนี้อาจารย์ สุทธิถวายกฎด้วย กระโจม ปีนี้คิดไว้ก่อนละว่า วันที่ 29 ในกลางคืนเราจะไปนั่งสมาธิ รอบต้นโพกัน ดีไหม พระเราดีเนาะ ยังไม่เคยไปนั่งใต้ต้นโพเนาะเพราะนั่งอย่างนั้นจะยุงหามไปแน่ๆเลย ที่นี่มีกระโจมไปนะ ก็คิดว่าปีนี้อาจจะมีอะไรที่เป็นพิเศษ ทำถวายท่านเจ้าวาดวัดพันตาอาสภารามด้วยทำเพื่อตัวเองด้วยอย่างที่บอกทุกครั้งแหละ จะเป็นวันเกิดของใครเป็นวันตายของใครเราก็ทำเพื่อตัวเองก่อนนะคนอื่นเขาได้รับทราบแล้วก็อนุโมทนา ก็จะได้บุญตามนั้นไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม แล้วก็ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ มีสิ่งใดที่ล่วงเกินทางกายทางวาจา ทางจิตใจก็ ขออภัยให้อภัยแก่กันและกันเนาะ คงจะไม่มีหรอกนะ ทุกคนก็ดีกับอาจารย์ทั้งหมดเลย เห็นศาลาสามแล้วก็เอา ต่อไปนี้จบคอร์สนี้แล้วก็เป็นคนธรรมดา ตอนนี้ยังสวมหัวโขนอยู่ นะเล่นบทผู้ร้าย นะบทผู้ดีก็มีหลายศาลานะ บทผู้ร้ายก็จะมีตรงนี้อยู่นะ ทำด้วยเจตนาที่ดีนะบางทีก็ดุบ้างว่าบ้าง เราก็อย่าไปถืออะไร นะเพราะว่ากดไปโมโหไปก็เท่านั้นเองนะเจตนาทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนา แล้วก็เจ้าภาพปีนี้เนาะก็มีเจ้าภาพอยู่หลายๆภาพหลวงพ่อของแม่สมพิษเนี่ยนะแล้วก็พวกเราก็อนุโมทนากับท่านวันสุดท้ายก็แบ่งบุญให้กับท่านเนาะ หลวงพ่อเรานี่สุดยอดเลยถ้าไม่มียอดหลวงพ่อนี่ก็คงยากหลวงพ่อ ไม่ใช่สบายนะ ดูข้างนอกก็ดูเหมือนสบายหน้าตาแจ่มใสนะ ท่านป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจ ดูหน้าตาบางทีแก้มแดงหลวงพ่อ ไม่สบายลุกทีก็โอยนั่งทีก็โอยนะแต่ท่านก็โอ้สอบอารมณ์นี่เยอะกว่าทุกๆรูปแหละ นะท่านบอกว่าไม่เข้าใจไม่เลิก พูดอยู่นั่นนะซ้ำแล้วซ้ำอีกบางคนไปนั่งฟังก็จะรำคาญหลวงพ่อแล้วก็ไปโกรธโยคีอีก ทำไมไม่จำบ้างหลวงพ่อจะได้สบายหน่อยไม่เป็นไรนะ ยิ่งพูดมากยิ่งพ่อก็ได้บุญมากให้คิดอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อพูดมากหลวงพ่อจะเหนื่อยไม่มีหรอก ท่านก็มีความสุขกับการให้ แล้วก็ ข้าวปลาอาหารก็ได้รับจากญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน ก็จำนวนไม่น้อย แล้วก็ญาติโยมบางท่านคอดทุกคอด ก็ถวายทุกครั้งนะ เจ้าภาพเขาก็มานะอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะ บริษัทหนึ่งเนี่ยจะถวายทุกคอดเลยทำบุญ นะ อันนี้ก็ โดยบุคคลที่เห็นประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ น้อยนักนะคนที่จะเห็นประโยชน์อย่างนี้ส่วนมากก็เอาเงินเอาทองไปสร้างอย่างอื่น สร้างวัตถุสร้างอะไรนี่เรากำลังสร้างคน ทำให้คนยิ่งพระเราในหลวงพ่อมองเห็นประโยชน์ สนับสนุนมากเลยนะอยากจะให้ไป ได้ไปต่อ นะ เอาความรู้เนี่ยไปเผยแพร่ต่อไม่ต้องตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์หรอกนะ สอนนิดๆหน่อยๆตามที่เรารู้นะเวลาโยมมาถวายสังฆทานอย่างเงี้ย ถวายสังคุยเรื่องวิปัสสนาเรื่องกรรมฐานบ้าง คนเราเนี่ยทุกข์มาก เพราะว่าทำใจไม่เป็น ยึดมั่นถือมั่น เรื่องสังคมเรื่องอะไรบ้างถ้าให้เขาฝึกในการทำสมาธิบ้างนิดๆหน่อยๆก็จะดีไม่ใช่ว่าถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็ยถาสัพพีแล้วก็ไปเลยต่างคนต่างไปไม่ได้อะไรกันหรอก ต้องให้ปัญญาเขาให้ความรู้เขาเนี่ยบางทีอ้าวโยมสงบจิตสัก1 นาทีนะ หายใจเข้าออกว่าหายใจออกว่าโทก็ได้ทองพองพองยุบก็ได้ สัก1 นาทีอะไรเงี้ย เราก็สอนเข้าไป ฉะนั้นวิชาที่ได้นี้นะ คิดว่าทุกคนก็คงจะรู้คงจะทำได้คงจะบอกได้ เดินเดินยังไงกราบกราบยังไงนั่งนั่งยังไงเนี่ยคงจะได้กันนะ นี่ก็เอาไปใช้กันเนาะ แล้วก็ ช่วงเวลาที่เหลือนะ ก็เพียรพยายามนะเวลาก็มีไม่มากหรอกนะ แต่ว่าก็เป็นช่วงสุดท้ายของการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็การจะไปทำต่อที่บ้านที่วัดนะนี่เราก็ฟังกันหลายรอบแล้วเนาะ บางทีก็คนที่จะออกอาจารย์ก็พูดไว้ก็คงจะเหมือนเดิมนั่นแหละ นะ แต่ก็เน้นในเรื่องของการ รักษาศีลนะ ศีลเนี่ยควรจะสมาทานทุกวันนะญาติโยมที่กลับไปเนาะ เพราะศีลเนี่ยมันป้องกัน เวรกรรมได้ดีมาก ทำผิดศีลห้าโยมดูเถอะนะ มีแต่เวรแต่กรรมทั้งนั้นเลย แล้วก็การให้ ถ้าเรารักษาศีลได้ก็เป็นการให้เป็นมหาทานที่บอก ให้ชีวิตคนอื่นเนี่ยไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยเป็นมหาทาน ท่านบอกว่าปล่อยนกปล่อยปลาสัก100 ตัว 1,000 ตัว ก็ไม่เท่ากับการที่เรางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ แล้วก็แผ่เมตตาต่อหน้านี่ควรจะเอาไปใช้เนาะนี่บางคนขี้โกรธขี้โมโหไม่รู้หายกันหรือยังนะ เห็นอะไรนิดก็โกรธเห็นอะไรนิดก็โมโห ปกติแล้วก็กำหนดตามวิปัสสนาโกรธก็โกรธหนอไม่ชอบก็ไม่ชอบหนอ แต่เอาไม่ไหวจริงๆก็จะมีตัวกำหนดการเจริญแผ่เมตตา แผ่เมตตาลับหลังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หรอกแผ่เมตตาต่อหน้า ต่อหน้าบุคคลที่เรารักก่อน ถ้าเราไปต่อหน้ากับบุคคลที่เราไม่ชอบนะโอ้ยิ่งไม่ชอบใหญ่เลย ฉะนั้นเวลาสอนกรรมฐานในเรื่องของแผ่เมตตาเขาจะมีเมตตาคอร์สกรรมฐานอยู่นะ มีพระพรหมามาสอนที่ว่าสำนักปฏิบัติธรรมธรรมโมทยะนครปฐม จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วล่ะท่านจะมีคอร์สเขาเรียกว่าคอร์สเมตตากรรมฐาน เมื่อก่อนอาจารย์ก็ไปสอนกับท่านอาจารย์สว่างติขเวโลก็เคยมีสอนคอร์สเมตตา แผ่เมตตา แผ่เมตตาก็มีเมตตาต่อหน้าเมตตาลับหลังเมตตาเจาะจงเมตตาไม่เจาะจง เราใช้เมตตาเจาะจงนะต่อหน้านี่แหละเห็นใครก็แผ่เมตตาให้ขอให้คุณมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยนะ ถ้าไม่เคยทำลองเปลี่ยนวิถีชีวิตเนาะกระแสจิตของคนเรานี่มันมีพลังนะโยมนะ คิดดีเขาก็ดีกับเราคิดไม่ดีเขาก็ไม่ดีกับเรา ฉะนั้นลองเอาไปใช้ดูนะแผ่เมตตาต่อหน้าสมาทานศีลแล้วก็แผ่เมตตาต่อหน้า นอกนั้นก็เป็นกรรมฐานที่ให้ไว้เนาะกราบสติปัฏฐานก่อนนอนก็ดีนอนกำหนดกรรมฐานก็ดี ตาหูจมูกลิ้นกระใจกระทบกับอารมณ์ภายนอก นะถ้ากระทบเฉยๆไม่เป็นไรถ้ากระทบแล้วมันปรุงแต่งเป็นชอบไม่ชอบเราก็ให้เรากำหนดด้วย เราก็ต้องสร้างพลังปฏิบัติเป็นรูปธรรมเป็นรูปแบบต้องทำด้วย รูปแบบก็หมายความว่าหาเวลาวันละ5 นาที10 นาที ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิให้ได้ทุกๆวันได้ยิ่งดี เรามาถึงป่านนี้แล้วนะ ชีวิตคนจะวิถีชีวิตควรจะเปลี่ยนไปได้แล้วอย่าไทยเป็นชีวิตเดิมๆจบจากคอร์สกรรมฐานแล้วก็ทิ้งกันหมด ฉะนั้นทำเป็นรูปแบบเนี่ยมันจะได้เป็นน้ำเป็นเนื้อ นะทำตามที่ไปประสบการณ์เจอมาอันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าทำเป็นรูปแบบจริงๆนะตั้งเวลาไว้เลย พระพุทธเจ้าท่านแนะนำให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยทำสองเวลานะ เช้ากับเย็น นะพระองค์ทรงอุปมาเหมือนคนไปค้าขาย คนไปค้าขายก่อนที่จะไปก็ตรวจดู ของที่จะขายว่ามีอะไรบ้าง พอตอนเย็นขายเสร็จแล้วก็นับของนับตังค์ นะเช้าแล้วก็เย็น เช้าเย็น หรือว่าเช้าบ่ายแล้วก็เย็นก็ยังได้ อย่างพระเราเนี่ยก็มีเวลาเยอะนะญาติโยมเขานี่ก็ตามเวลา5 นาที 10 นาที ทำไปแล้วมันก็จะเข้าใจเองมันก็จะซาบซึ้งเองมันก็จะมีศรัทธาเอง ไม่ได้ศรัทธาเกิดจากการคิดนะ มันซึมเอาเองเราก็จะรู้จักว่า กิเลสมันลดลงนะ ถ้าพูดถึงสติก็เห็นกิเลสมากขึ้นที่อาจารย์พูดอยู่เสมอ เห็นอะไรก็ไม่วิเศษเท่าเห็นกิเลสตัวเอง เห็นกิเลสตัวเองไม่ใช่ให้กิเลสมันเผาเอาเป็นกายกรรมวจีกรรมไปรังแกคนอื่นไปทำคนอื่นไม่ใช่อย่างนั้น สามารถดับได้โดยวิปัสสนากรรมฐานโดยการกำหนดนี่แหละเราก็เคยมีประสบการณ์ทุกคนแล้ว ชนะอะไรก็ไม่วิเศษเท่าชนะกิเลสตัวเองเหมือนกัน นะ เราก็เคยชนะกิเลสมาตั้งหลายครั้งแล้วอยู่ที่นี่เนาะ อยากจะทำมันไม่ทำ นะกำหนดหายไปอยากจะนอนมันไม่ไปนอนกำหนดแล้วก็หายไป แต่มันก็เผาเราก็หลายครั้งเหมือนกันนะอยากจะไปมันก็ไป นะอยากจะพูดมันก็พูด ครูบาอาจารย์เตือนแล้วก็ปากเปียกปากแฉะ นะก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างทำหน้าที่ นะต้องขอบคุณนะถ้าท่านดีกันหมดเนี่ยไม่ต้องพูดกันก็ไม่ได้ทำบุญแล้ว ไม่ได้สอนแล้ว นะ รู้กันหมดแล้วอย่างเงี้ย มันก็มีคนที่ ไม่ดีอยู่บ้างนะฝึกให้ครูบาอาจารย์ได้กำหนด นะโกรธหนอก็ดีไม่ชอบหนอก็ดีไม่ใช่พระอรหันต์นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นธรรมดานะ ฉะนั้นก็ต้องเพียรพยายาม นะในการที่เราจะอยู่ต่อไปอีก ไม่ให้จบเพียงแค่นี้เนาะครูบาอาจารย์บางรูปท่านเคยอุปมาว่ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย มารับกล้าตัวเล็กๆกล้าดอกกล้าต้นไม้ ถ้าเราเอาไปตั้งไว้เฉยๆที่วัดที่บ้านมันก็ไม่งอกเงยขึ้นมาหรอกท่านว่างั้นแต่ถ้าเราเอาไปทำต่อมันก็จะงอกเงยขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอุปมาที่ครูบาอาจารย์ท่านให้ไว้เราผ่านชีวิตมาก็มากแล้วมาที่นี่ก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว มาทุกครั้งเราก็อาจจะเป็นเหมือนที่เขาว่านะเราไปทิ้งไว้ขว้างไว้ตรงนั้นแหละ ยังมองไม่เห็นประโยชน์ของการดับทุกข์เลยนะ ดับทุกข์ก็คือดับกิเลสนั่นเอง กิเลสของเรามันมีอยู่นะโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ นะอีกหลายตัวตั้ง16ตัวนะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเจอแล้วเนี่ยดับมันได้ความสุขก็จะเกิด เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้ได้ความสุขในชีวิตของเรา ฉะนั้นสิ่งใดที่ได้รับจากครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไรก็แล้วแต่ คำสอนอะไรก็แล้วแต่ก็ให้เอาไปปฏิบัติ ต่อที่บ้านที่วัดของเรา ก็จะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าสิ่งใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่นำไปปฏิบัติ ต่อให้คำสอนดีขนาดไหนถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ อันนี้ก็นะฝากไว้เนาะ เรื่องอื่นคงไม่มีอะไรนะใครต้องการวิทยุจะไปฟังนะคนที่มาใหม่เนาะ ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับนะถ้าไม่แจ้งก่อนเนี่ยเขาก็ทำให้ไม่ทันหรอกเพราะว่าของไม่ได้มาบรรจุ ต้องมาประกอบก่อนฉะนั้นเขียนไว้ ต้องการวิทยุหนึ่งเครื่อง หรือว่าเท่าไหร่เราไปฟัง วิทยุเนี่ยก็จะเป็นสื่อตัวหนึ่งนะ คนในบ้านของเรานะถ้าเราฟังคนเดียว นะมีพ่อมีแม่อยู่ด้วยพ่อแม่ฟังไปด้วยอาจจะ เกิดศรัทธาปฏิบัติหรือว่าเกิดความเข้าใจได้ บ้านไหนที่ฟังธรรมะนะบ้านนั้น พวกผีพวกเปรตอะไรก็จะไม่มี แต่บ้านไหนที่มีแต่เพลงมีแต่อะไรโอ้ยสังคมตอนนี้ ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็กินเหล้าเปิดเพลงกินเหล้ากันโอ้ มันไปละคนละเรื่อง ฉะนั้นถ้าเรา เอาธรรมะเอาอะไรไปอยู่ที่บ้านบ้างนะถึงจะเป็นตัวเล็กๆนะคนอื่นถ้าเขามีเขาเรียกว่าบุญมาถึง นะเขาก็จะ เกิดศรัทธาขึ้นมาเอง เกิดศรัทธาก็ต้องเกิดจากตัวของเรานี่แหละนะ อะไรที่ไม่ดีเราคงจะรู้อยู่เนาะ คนที่บ้านเขาบอกว่านั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีแล้วเราก็เห็นว่าไม่ดีเราก็ต้องลดต้องละต้องเลิก ลดละเลิกเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะเห็นว่ามาปฏิบัติธรรมนี่ดีจริงนะหรือว่าเอาธรรมะตรงนี้ไปปฏิบัติดีเนาะ ทำให้คนเปลี่ยนวิถีชีวิตไปได้มีเพื่อนก็ตาม มีคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวก็ตามอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้เราปรับตัวได้ ประพฤติตัวดีขึ้นมาคนอื่นเขาเห็นก็เป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเหมือนกัน ฉะนั้นการ ที่เราจะ เอาไปเผยแพร่ศาสนาอาจจะไม่ได้พูดได้สอน แต่ว่าไปให้ บางคนมีเพื่อน นะก็เอาไปฝากเพื่อนหนังสือหนังหาเอาไปนะ เวลาแจกไปแล้วเนี่ยบอกบางคนก็บอกว่าได้แล้วโยอาจารย์อาจารย์ไม่ให้โยมโยมได้แล้วก็ได้ไปนะเอาไปเผยแพร่ต่อที่เอาไปถวายพระเอาไปให้โรงพยาบาลเอาไปให้โรงเรียน ทานธรรมทานโยมก็ไม่ค่อยได้ทำกันหรอก นะแต่ว่าวัตถุทานโยมทำกันเยอะข้าวปลาอาหารทำกัน ถามอาจารย์ถามโยมเคยเอาหนังสือธรรมะไปถวายพระบ้างไหม ไม่เคยอาจารย์ ยิ่งวิปัสสนากรรมฐานยิ่งดีใหญ่นะพระรูปนั้นถ้ามีบุญนะได้อ่านมาเลยนะหลายคนที่มาก็เพราะได้หนังสือจากญาติโยม ฉะนั้นเรารับไปหรือว่าจะเอาไป ติดต่อสำนักงานได้ให้ฟรีไม่เอาตังค์หรอก นะเอาไปแจกต่อไปถวายต่ออย่างวัดเราเนี่ยมีพระ อยู่กี่รูปตำบลเราของเราบ้านตำมาที่วัดเราอะ เราไปแจกเอาไปถวาย หรือว่าใส่บาตรเนี่ยก็ยังได้ เพราะพวกนี้ไม่ค่อยจะมีใครถวายกันหรอกนะ มีแต่ถวายอย่างอื่นกันวัตถุทาน นะนี่เขาเรียกว่าธรรมทาน แล้วก็คนแก่คนเฒ่าที่ติดเตียง นะอยู่บ้านไหนที่อยู่ใกล้กันก็ลองพิจารณาดู เอาวิทยุไปให้ฟัง มีหลายคนป้าจูอะ โยมมาเคยปฏิบัติที่นี่นะ เขาเอาไปให้คนนั้นคนนี้โอ้ยมาเก็บมาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์เนี่ยคนเนี้ย นะเมื่อก่อนนี้นะ เวลา อยู่ธรรมดานี่แหละเป็นคนที่ป่วยติดเตียงเนาะ หุนหันพลันแล่นขี้โกรธขี้โมโห โยมเอาวิทยุหลวงพ่อไปให้ฟัง พอได้ฟังแล้วเนี่ยจิตใจก็เย็นลงแล้วก็หลับง่ายขึ้นในลูกหลานเขาบอก อันนี้เราก็ลองมาไปเพราะคนบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่รู้จะทำอะไร นั่นคือคนไม่มีวิชาอย่างพวกเรา ถ้ามีวิชาอย่างพวกเรานี่ทำไงโอ้ยดีที่พองหนอยุบหนอไป แต่ว่าเขาไม่มีจิตมันก็ฟุ้งซ่านออกไป พอฟุ้งซ่านแล้วก็เป็นยังไง ก็คิดในสิ่งที่ไม่ดีลูกหลานทำไม่ดีก็โกรธโมโหทะเลาะกัน พอได้ฟังเทศแล้วก็ อยู่กับเทศ พอเข้าใจบ้างถ้าเขามีของเก่าเขาก็ปฏิบัติตาม พอหลวงพ่อสอนก็ปฏิบัติได้เลยนะม้วนแรกนั่นแหละ ฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะ บางทีเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วิปัสสนากรรมฐานให้คนพ้นทุกข์ได้ จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติวิปัสสนาไม่ใช่แค่ ไปเกิดในสวรรค์อย่างเดียว หรือไปเกิดในสุคติภูมิอย่างเดียวแต่ต้องการให้เราพ้นทุกข์พ้นทุกข์ไม่ใช่ในโลกหน้าในโลกนี้ปัจจุบันขณะเลยนะขณะต่อขณะ เราเองถ้าปฏิบัติจริงๆโยมก็จะรู้ความอยากเกิดขึ้นเราก็ทุกข์ พอเรากำหนดดับได้มันก็ความสุขก็เกิดขึ้นมาเราก็มีสติรู้ทัน นั่นแหละคือความสุขของเรานะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ เอาวันนี้ก็เป็นมวลที่สองเนาะ พระเมขิยสูตรนะอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจเนาะ ในที่สุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านพระโยคาวจรและโยคีทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมของทุกๆท่าน มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ความปรารถนานั้นสมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ